สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะอีกวันหนึ่งเนาะค่ะอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเนาะค่ะในโซนของเบรทันเน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลกับพ่อใหญ่กะเที่ยวอยู่ในโซนนี้เนาะค่ะในโซนของเมืองเบรทันเน่ของประเทศฝรั่งเศสเนาะค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wilaimax Channel เมียฝรั่งเยอรมันค่ะ
ไปค่ะพี่น้องค่ะเห็นรีบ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 อ่าวิไลคนเดินทางเทิงหลาย คนเดินทางเทิงหลายเนาะค่ะวิไลลงมาปั่นข้างล่างคนทางทนคนก็เดินรวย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 อยู่พุ่นละค่ะแดดดีดีพี่น้องค่ะแต่ก็บอกนะคะลมแรงมากๆเลยอู้ฟังแต่เสียงลมเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฟังแต่เสียงลมเก่าลมแรงมาก เอาอยู่วือวือวืออยู่พูดละค่ะทางเทิงคนเดินเนาะพ่อใหญ่ปั่นทางเทิงวิไลปั่นอยู่ทางล่างคนเดินเยอะเพราะว่าวิไลต้องการให้เห็นภาพเนาะนี่ค่ะข้างล่างก็เดินได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าน้ำขึ้นจะเป็นยังไง <laughs> แต่ว่าซุมื้อนี้วิไลคิดว่าน้ำก็บ่ขึ้นทางนี้แล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าเบิ่งท่าทางนั่นค่ะ เหมือนกับปราสาทเนาะค่ะตั้งแต่งานอยู่ข้างหน้าคนเยอะมาก เห็นคนเอเชียเห็นรถอ่ะคนอ่าฟิลิปปินส์นะคะเขาเขียนว่ารถฟิลิปปินส์ <laughs> รถฟิลิปปินส์แต่ว่าก็คนฟิลิปปินส์ค่ะคนเอเชียที่แรกวิไลเห็นวิไลนึกว่าเป็นทัวร์ของไทยวิไลเห็นที่แรกวิไลดีใจนึกว่าเป็นทัวร์ของไทยรถเต็มรถบัสมาแถบพ่อแมนค่ะ อ่าทัวร์ฟิลิปปินส์ไปค่ะคุณนะพี่น้องรถก็แล่นไปอยู่เอาค่ะเข้าไปเบิ่งไกลๆเนาะคนมันมีสะพานไปเข้าไปดูใกล้ๆ
ด้วยเหตุว่ามันอยู่ตรงกลางเนาะค่ะพี่น้องค่ะด้วยเหตุว่ามันอยู่กลางทะเลหรือมันอยู่กลางชายหาดที่ทะเลเนาะค่ะพี่น้องมันก็จะเป็นแบบว่ามีลมแรงเนาะค่ะมีลมแรงมีแบบว่าเว้าแบบว่าเว้าไปแน่กะลมมันก็สวนมาพี่น้องค่ะวิไลก็บ่มีไมค์ส่วนตัววิไลก็บ่มีไมโครโฟนที่กันเสียงกันลมวิไลก็พากย์สดๆเอาตามที่อ่าวิไลถ่ายออกมาล่ะค่ะ
น่าจะเป็นโรงแรมด้วยเนาะค่ะพี่น้องคะน่าจะมีโรงแรมที่พักด้วยเห็นน่ะว่าแม่นอยู่เห็นนักท่องเที่ยวบางกลุ่มเขาเจ้าก็มาเป็นกลุ่มแล้วก็เขาเจ้าก็ลากกระเป๋าบางคนก็อยู่ทางนอกจอดทางนอกบางคนก็มาเป็นกลุ่มเนาะค่ะมาเป็นกลุ่มแล้วมาพัก
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We Wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
จากจุดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลคิดว่าน่าจะเป็นลิฟต์สมัยเก่าของเขาเจ้าเนาะค่ะเอาไว้ลากของหรือว่าลากอิหยังขึ้นไปนะคะนั่นมันก็จะมีร่องรอยของอ่าอ่าร่องรอยของอ่าคือลิฟต์นี่แหละค่ะคือการลากการดึงของขึ้นไปทางเทิงเนาะค่ะ
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
ลมแรงมากๆ พี่น้องคะลมแรงอีหลีลมแฮงจนว่าวิไลจนบ่เว้าเพิ่นบ่พากเลยล่ะค่ะพี่น้องคะวิไลก็ถ่าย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 ตามมุมต่างๆ ให้พี่น้องปองปายได้รับได้ชมนำเนาะเราก็เดินวนขึ้นวนลงวนไปวนมาอยู่ที่ปราสาทล่ะค่ะพี่น้องคะถามว่าความสวยความ ความอลังการหรือว่าวิไลบอกบ่ถูกถามว่ามันสวยมันสวยค่ะสำหรับตัววิไลเนาะค่ะพี่น้องค่ะเรามาได้เห็นเรามาได้เจอมันก็เป็นอะไรที่แบบว่ากำไรชีวิตเนาะพี่น้องค่ะวิไลก็เว้าอยากเว้าอยากคุยแต่ว่าลมแฮงคักเนาะค่ะก็ได้เวลาเวลาที่จะย้อนกลับมาที่รถเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าจากรถที่จุดที่เราพักเนาะค่ะจะเป็นร้านขายของที่ระลึกคือกันแล้วก็มองมาก็จะมองเห็นอ่าตัวปราสาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะจริงๆพ่อใหญ่อยากอยู่ต่อจนมืดจนค่ำรอว่าน้ำขึ้นวิไลก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าเอาจังซี่เถาเฮาปั่นจักรยานไปที่รถก่อนถ้าเจ้าอยากมาพอประมาณสักสามทุ่มเจ้าจังปั่นกลับขึ้นมาผู้เดียวพี่น้องคะเราก็ปั่นจักรยานมาถึงที่รถเนาะค่ะสำหรับทริปนี้เที่ยวนี้ทริปนี้นะคะจุดนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายสำหรับทริปเที่ยวประเทศฝรั่งเศสนะคะพี่น้องคะในโซนของเมืองเบทานเน่ประเทศฝรั่งเศสเนาะเราก็กลับมาก็มาเปิดเซ็กซ์โปเตโต้ดื่มฉลองกันสำหรับทริป holiday ทริปนี้คือเป็นสถานที่สุดท้ายในการเที่ยวทริปนี้นะคะพี่น้องคะเราก็ดื่มกันสองคนมองไปข้างหลังเห็นว่าพี่น้องก็มองเห็นปราสาทเพราะว่าวิไลกับพ่อใหญ่มานอนอยู่ทุ่งข้าวโพดเนาะค่ะแต่ว่าข้าวโพดมันยังน้อยๆแน่ๆอยู่ค่ะเป็นร้านขายของที่ระลึกเขาเปิดให้จอดฟรีไม่ต้องไปเสียค่าจอดแต่ถ้าวิไลกับพ่อใหญ่ไปจอดในสถานที่ของที่จอดของปราสาทหรือว่าลานจอดรถของปราสาทวิไลกับพ่อใหญ่จะต้องเสียค่าจอดรถสามสิบหกยูโรเนาะค่ะแต่หากว่าถ้าเราจอดที่นี่เราไม่ต้องไปเสียค่าจอดค่ะเราจอดได้ฟรีเขาให้เราจอดฟรีค่ะแต่ว่าเราอุดหนุนทางร้านเขาเพราะร้านเขาเป็นร้านขายของที่ระลึกหรือว่าร้านขายของชำร่วยหรือว่าเป็นร้านขายของอ่าเครื่องที่แบบว่าเครื่องโอท็อปหรือว่าเป็นอ่าฝีมือของชาวบ้านเนาะค่ะจังเป็นพวกอ่า อ่าไวน์องุ่นจังเป็นพวกไวน์อ่าไวน์แอปเปิลหรือจังเป็นพวกเป็นพวกเครื่องดื่มเป็นน้ำผึ้งเป็นอ่าไม้แกะสลักหรือว่าเป็นของชำร่วยเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นเครื่องดื่มเป็นของกินเล็กๆน้อยๆตามที่อ่ะตามที่เป็นร้านขายของที่ระลึกหรือว่าร้านขายของฝากประมาณนั้นตื่นเช้ามาเนาะค่ะตื่นเช้ามาเราก็ได้เวลาออกเดินทางเนาะค่ะเราก็ได้เวลาที่จะออกเดินทางเพื่อเดินทางกลับไปที่ประเทศเยอรมนีพี่น้องคะการเดินทางก็ระยะยาวเด้ค่ะพี่น้องคะบ่แม่นร้อยสองร้อยกิโลเนาะพี่น้องคะพันกว่ากิโลเนาะพี่น้องคะการเดินทางก็ใช้ เวลาระยะทางก็ไกลเหมือนกันค่ะแต่ว่าวิไลกับพ่อใหญ่กะไม่เดินทางรวดเดียวจบที่จะมาประเทศเยอรมันเนาะค่ะถ้าถามว่าสามารถที่จะมาได้ไหมหนึ่งวันตั้งแต่เช้าที่เราออกจากที่เราออกจากใกล้ๆกับปราสาทก็เราสามารถที่จะเดินทางถึงประเทศเยอรมันได้ถ้าถามว่าพ่อใหญ่ขับได้บ่พ่อใหญ่ขับได้ค่ะพี่น้องคะถามว่าพ่อใหญ่ขับได้พ่อใหญ่ขับได้แต่ว่าพ่อใหญ่จะไม่ไปทางมอเตอร์เวย์เนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่ก็ขับตามลับเลาะมานำทงนำทามานำอ่าหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆแล้วก็พักเบิ่งหันเบิ่งนี่แล้วก็หยุดแหน่ไปจั่งซี้ล่ะค่ะแต่ว่า แล้วที่สุดเราก็หนึ่งคืนค่ะ
Scheiße,
เราพักหนึ่งคืนก่อนที่จะถึงประเทศเยอรมันเนาะ
Ich glaube, wir gehen abbiegen.
ขับรถมันกับบ่แม่นไกลๆเนาะพี่น้องค่ะ วันแรกเราขับรถเกือบสิบชั่วโมงพ่อใหญ่ขับรถสิบชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
Muss umdrehen.
เราก็มาถึงหมู่บ้านตรงนี้แล้วก็พักนอนหนึ่งคืน
Der Wahnsinn, der Kathedrale nebendrein. Ich würde gern umdrehen, bloß. Ah ja. Ja, jetzt sind wir da unten. Jetzt mal hier mit der Mauer oder wie Jesus. Schauen wir mal. Vielleicht bleiben wir ganz warten. Schlau wird.
เราก็ bye bye ฝรั่งไข่นะคะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นเขตแดนระหว่างเยอรมันกับอ่าฝรั่งเศสนะคะเนาะเรากำลังจะข้ามไปประเทศเยอรมันโดยผ่านทางตรงนี้ค่ะ นี่ก็คือแม่น้ำที่กั้นระหว่างประเทศ Yes Deutschland
Da steht's, schau mal, da kommt Schild.
อ่าฮะ
Da kommt Schild, schau.
ยะนี่ค่ะ
Ja, Bundesrepublik Deutschland.
Bye bye Frankreich see you next time
Da ist ein Kraftwerk auch, schau, der Rhein. Das ist auch ein Kraftwerk.
<laughs> เราก็เดินทางเข้า เยอรมันกันแล้ว
Für, für, für Strom.
นะ
Rhein ist ein Riesenfluss.
เราเข้าเขตประเทศเยอรมันตอนบ่ายโมงสิบสี่นาทีเนาะค่ะพี่น้องคะเราขับรถมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มาพัก แล้วก็วันนี้เราก็ออกเดินทางตอนสี่โมงเนาะค่ะสี่โมงเช้าสิบนาทีพี่น้องคะพอใหญ่กับมาเรื่อยๆเนาะค่ะโอเค Willkommen Deutschland
Genau, welcome to Germany.
<laughs> เอาละค่ะสำหรับทริปนี้นะคะเนาะพี่น้องคะพี่น้องปอกปายสู้โขสุคนค่ะสำหรับทริปนี้ค่ะนี่เซเห็นสำหรับคลิปนี้อันนี้นะ
Ja?
สำหรับทริปพระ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  พระฝรั่งเศสนะคะ
Vorbei mit dem Rhein. Haben wir die letzten See Ding vom Rhein und ist vorbei mit Rhein.
อื ม เดี๋ยวเปียติ
Rhein Au,
เดี๋ยว
wie die Mamba Au.
เราก็เข้าถึงเขตเยอรมนี Willkommen Deutschland
Schade.
<laughs> ชาวโด
Ich will nicht nach Hause.
พยายามมาประเทศอยากกลับบ้าน อยาก เที่ยวฝรั่งเศสอีกจักเป็นเดือนมาสั่นไปหมองใดก็งามพี่น้องคะไปหมองใดไปจุดใดก็งามไปหมองใดก็อ่า
I don't come home.
สถานที่บ้านเขาเนาะเก่าแก่หรือว่า อ่าเฮือนโบราณโบราณเนาะพี่น้องคะ L K W
Maut.
<laughs> ฟินเลยเรียนฟินเลย
Ja.
อ่ะฮะไปบ้านเขาหมองใดไปจุดใดไปอ่า เมืองใดบ้านเขากะโบราณโบราณเนาะพี่น้องเนาะบ้านเก่าบ้านหยังแต่หุ่นว่า อ่าถามว่า แตกต่างจากเยอรมันบ่กะทุกหม่องทุกที่ทุกอ่าจุดที่ไปกะแต่ละจุด แต่ละหมู่บ้านแต่ละบ้านเมืองมันก็คล้ายๆกันเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็มีความสวยที่แตกต่างมีความเก่าแก่ที่แตกต่างเนาะพี่น้องคะตอนนี้เราก็ถึงเยอรมันแล้วค่ะพี่น้องคะแต่อีก wie viel Kilometer später
dreihundert Kilometer noch.
ต่อไปก็สามร้อยกิโลเนาะค่ะเนาะพี่น้องเราก็จะขับรถจากอ่าเขตชายแดนอ่าประเทศฝรั่งเศสอ่าเคเชอร์เคเชอร์ <laughs> อืมต้นเดนเชอรี่ ต้นเชอรี่เชอรี่ปลาเชอรี่ในเขตเยอรมัน
Cherry.
เชอรี่ in Thai เชอรี่นะคะ
Auf Englisch Cherry.
เองอังกฤษ
Echt Cherry?
เชอรี่ไทยเชอรี่
Ah, same, same.
<laughs> ดอยแค่เชน <laughs> อืม เราก็เดินทางอีกประมาณ สามร้อย กว่ากิโลเนาะพี่น้องคะเพื่อที่จะไปถึงที่อ่าเอซิงเนาะค่ะหมองที่
So, jetzt sind wir von Frankreich raus, jetzt beginnen wieder die Ampeln.
<laughs>
Frankreich hätte am Kreisverkehr, Deutschland hat eine Ampel.
ไปค่ะพี่น้องคะเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องทองไปสู้ปูสุขคนเนาะที่ไปเที่ยวฝรั่งเศสนำกันทุกคลิปทุกอ่าการเดินทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเราเดินทางต่ออีกสามร้อยกว่ากิโลค่ะ